สวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับผมซ่อมบอร์ดจีน24 มอสเฟตนะครับผมช่วงนี้มาบ่อยมากฮิตมากนะครับรุ่นใหญ่เลย24 มอสเฟตพร้อมหน้าจอนะครับผมเต็มรูปแบบนะครับ ลูกค้าส่งมานะครับบอกว่าต่อพัดลม ต่อสายพัดลมตรงเข้าพัดลมน่าจะตัวใหญ่ทำให้ ระบบไฟมีปัญหาบอร์ดช็อตเลยนะครับผมเปิดไม่ติดเลยนะครับตอนนี้อาการที่ส่งมาคือเปิดไม่ติดเช็คเบื้องต้นแล้ว MOSFET หรือ IGBT น่าจะไม่ช็อตนะครับผม MOSFET เรียงกันอยู่เป็นตับเนี่ยไม่ช็อตเลย 40008 4008 นะครับ02ตัว HY 4008 ยอดนิยมนะครับผม เบอร์แท้100กว่าบาทนะครับผม100 บาทแหละ นะครับผมที่ร้านเรามีอยู่นะครับทีนี้นะครับผมเมื่อผมซ่อมชุดจ่ายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวสักนิดหนึ่งมาดูกันหน่อยนะครับ นี่ ไม่โฟกัส ทำไงเนาะแป๊บหนึ่งนะครับ นี่คือ MOSFET ภาคจ่ายไฟ นี่เห็นไหมจุดตรงกลางตรงนั้นคือชิปนะครับ ชิปของ MOSFET ใครที่เป็นสายช่างก็พอจะรู้อยู่ว่ามันเล็กหรือใหญ่นะครับเล็กมากเบอร์นี้นะครับIRF น่าจะเป็น IRF 640 นะครับ ตัวนี้ IRF 640 น่าจะเป็นเกรดที่ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แต่ตัวนี้คือติดมากับบอร์ดเลยนะครับไม่รู้ว่าเขาลดเกรดมาหรือว่ายังไงนะครับ ติดมากับบอร์ดเลยนะครับแค่ต่อพัดลมตัวใหญ่กว่าเดิมกินกระแสเยอะกว่าเดิม MOSFET ภาคจ่ายไฟพังเลยนะครับนี่ช็อตมาเลย ช็อตมาแบบนี้เลยนะครับผมได้เปลี่ยนแล้วทีนี้ ดูของทางร้านซะหน่อยแล้วกัน นี่ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบอะไรนะครับแค่มาดูให้เห็นว่ามันไม่ควรที่จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาดูกันต่อ ปุ๊บ โฟกัสสี มาดูกันต่อนะครับโอ้มือโคตรดำเลยมือช่างนะครับไม่ต้องสนใจ ดูกันต่อนะครับผมฝั่งซ้ายมือนี่ จะเป็นอะไหล่ของทางร้านนะครับ จะทำยังไงให้มันโฟกัสหนอนี่เห็นไหมดูขนาดชิปนะครับ ดูขนาดชิปแตกต่างกันเยอะเลยนะครับตัวนี้เป็น IR 640 นะครับนี่เห็นไหม เดี๋ยวผมวางใส่ตรงพื้นเดี๋ยวผมจะ ให้ดูอีกทีนึง นี่ ของอันนี้เป็นของที่ติดมากับบอร์ดนะครับ นี่เป็นของที่ติดมากับบอร์ดนี่ของทางร้านเดี๋ยวมาดูขนาดชิปมันใกล้ๆเลย ไม่รู้จะโฟกัสให้หรือเปล่า นี่นะครับโฟกัสแล้ว นี่เป็นของติดมากับบอร์ดนะครับดูขนาดชิปมันดี เล็กนิดเดียวนะครับน่าจะลดเกรดมา อันนี้ของทางร้านที่เปลี่ยนให้นะครับ ของแท้นะครับชิปเบลเลอร์เลยสำหรับ เบอร์นี้นะครับผมชิปแค่นี้ถือว่าใหญ่สำหรับเบอร์นี้แล้วนะครับผม640นะครับ อะไหล่ตระกูลยี่ห้อ IR เนี่ย จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือข้างหลังนะครับจะมีจุดสีดำ แบบนี้ เดี๋ยว นี่ครับมันจะมีจุดสีดำอยู่แบบนี้ ส่วนที่ติดมากับบอร์ดปกติผมเจอของแท้นะครับแต่ล็อตนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า ใส่อะไรมานะครับนี่ มันไม่มีจุดดำ นะครับจุดสังเกตแรก พอผ่าออกมาดู ชัดเจนเลยนะครับ ชิป เล็กกว่า เม็ดงาอีกนะครับผมเล็กมากนะครับทำให้นะครับมันทำงานได้นะครับแต่ มันทนกระแสสูงไม่ได้นะครับเมื่อเราต่อพัดลมที่กินกระแสมากกว่าเดิมทำให้มันช็อตได้นะครับเมื่อชุดนี้ช็อตนะครับปรากฏว่าหลังจากที่ผมซ่อมชุดจ่ายไฟแล้วตอนนี้จ่ายไฟเลี้ยงบอร์ดหน้าจอติดแล้วมีไฟแล้วนะครับ ตอนนี้บอร์ดมีไฟแล้วทำงานได้ปกติแต่นะครับ เมื่อใส่บอร์ด EGS ตัวนี้ลงไปปรากฏว่า ทำงานไม่ได้นะครับเปิดแล้วหน้าจอไม่ติดก็คือไฟหาย สันนิษฐานก็คือว่าตัวนี้ยังช็อตอยู่นะครับมีตัวนี้ช็อตด้วยก็ ไม่โฟกัสก็ไม่รู้ว่าช็อตได้ยังไงแต่ช็อตด้วยนะครับตัวนี้เป็นบอร์ดPWM นะครับหรือว่าบอร์ด EGS นั่นเองนะครับแต่ไม่ใช่ EGS นะไม่ใช่ EGS 002 นะตัวนี้เป็นบอร์ดแดงของเขาโดยเฉพาะ กล่องไหม ทำไมขี้ร้ายแท้วะ นะครับมันเป็นบอร์ดของเขาโดยตรงนะครับ บอร์ดตัวนี้ก็ช็อตอยู่นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช็อตได้ยังไงทีนี้ถ้าบอร์ดตัวนี้ช็อตอยู่นะครับเข้าเกณฑ์เข้าหลักการเดิมเราจะรู้ได้ไงว่า IC ตัวไหนมันช็อตอยู่นี่นะครับ หลักการเดิมเลยเอาฟักนะครับน้ำยาบัดกรีมาป้ายไว้ที่ตัวถังของ IC เบอร์นั้นๆนะครับ ที่ต้องสงสัยว่าอาจจะช็อตอยู่ นะครับป้ายแล้วก็ ตรงนี้ผมจะเชื่อมขาโดยใช้คาปาตัวนี้เชื่อมออกมา ตัวนี้จะเป็นขาบวกนี้จะเป็นไฟบวก5โวลต์อีกขาหนึ่งจะเป็นกาวนะครับ หลายคนถ้าเคยดูช่องผมเคยดูคลิปผมคงรู้แล้วว่าผมจะทำอะไรแต่หลายคนที่ยังไม่ดูนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูคลิปนี้เลยนะครับ โดยนะครับผมจะป้อนไฟ5โวลต์เข้าบอร์ดโดยตรงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจัดระเบียบสังคมแป๊บหนึ่ง นี่ นะครับสายบวกคลิปที่5โวลต์สายลบก็คลิปกาวปกตินะครับ ถ่ายยังไงจะเห็นเลย นี่ ทีนี้ ผมจะตั้งไฟไว้ที่5โวลต์ เอาสัก1แอมป์ก็พอนะครับสังเกตนะครับนี่ผมยังไม่ ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ทำนะครับนี่เดี๋ยวทำให้ดูกันสดๆเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามี IC ตัวไหนตัวหนึ่งช็อตอยู่ถ้าเราป้อนไฟ5โวลต์เข้าบอร์ดโดยตรงนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนขับรถ
ปรากฏว่านะครับผมไฟ5โวลต์ป้อนเข้าได้ปกตินะครับ ไฟ5โวลต์ป้อนเข้าได้ปกติมีไฟติดที่บอร์ดแสดงว่าCPU ตัวนี้ไม่เสียนะครับถ้าป้อน5โวลต์แล้วทำงานได้ CPU EG8010 ไม่เสียนะครับทีนี้นะครับทำไมเสียบบอร์ดตัวนี้เข้าบอร์ดตัวนู้นแล้วมันทำงานไม่ได้มันยังมีอีกไฟอีกชุดหนึ่งก็คือชุดไฟ12โวลต์นะครับผมก็จะทำวิธีเดิมเนี่ยโดยเอาไปต่อที่ขาไฟบวก12โวลต์นะครับแล้วมาเปิดอีกทีหนึ่งแล้วมาสังเกตดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม โอเคหลังจากที่ผมเปลี่ยนไฟมาใส่ช่อง12โวลต์แล้วนะครับเราจะมา ทดสอบกันดูขั้นตอนเหมือนเดิมเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับโดยผมจ่ายไฟแค่5โวลต์ก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องจ่าย12โวลต์มันจะเยอะไปจ่ายแค่5โวลต์ limit ไว้ที่1แอมป์ก็พอนะครับ ย้ำนะครับช่องของ12โวลต์นะครับของบอร์ด EGS นะครับผมโอเคผมจะ on ไฟเข้าเครื่อง on ไฟเข้าบอร์ดนะครับสังเกตการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก็ได้ดูที่ supply ก่อน ดู supply นะครับผมตั้ง limit ไว้ที่5โวลต์นะครับกระแส1แอมป์ on ไฟเข้าเครื่อง นี่เห็นไหมกิน1แอมป์เต็มเลยแรงดันตกเหลือไม่ถึง1โวลต์นะครับแสดงว่ามีอาการช็อตอยู่นะครับมันกินกระแสแบบนี้ต้องมีอะไรสักอย่างช็อตอยู่ เดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรช็อต ดูที่บอร์ดนะครับถ้าตัวไหนช็อตมันจะร้อนนะครับทำให้ มันละลายฟักละลายนั่นเอง เดี๋ยวเปิดสักพักหนึ่ง เดี๋ยว โอเคเท่าที่ดูนะครับ IC ที่ป้ายไว้ไม่มีตัวไหนร้อนเลย นะครับแสดงว่า อาจจะไม่มีตัวไหนช็อตอยู่ถ้าลักษณะนี้อาจจะเป็นตระกูลไดโอดหรือว่า ซีเนอร์ตัวไหนตัวหนึ่งช็อตอยู่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่เช็คแป๊บหนึ่งนะครับว่ามันตัวไหนมันช็อตอยู่นะครับ เดี๋ยว <laughs> พอดีสายลูกค้าเข้าด้วยคงต้องขอ จบคลิป วางไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวนะครับผมขออนุญาตไล่เช็คก่อนว่าตัวไหนเสียนะครับตัวไหนช็อตอยู่ แล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายต่อนะครับว่ามันช็อตได้ยังไงตัวไหนเป็นสาเหตุที่ทำให้บอร์ดมันไม่ทำงานนะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้จ่ายเข้า12โวลต์เข้าไปแรงดันตกเป็น0เลยกินกระแส1แอมป์เต็มนะครับก็แสดงว่าบอร์ดตัวนี้มีอะไรช็อตอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาตัวช็อตแป๊บหนึ่ง ครับผมมาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมไล่เช็คนะครับ เดี๋ยวปรับโฟกัสก่อนหลังที่ผมไล่เช็คบอร์ดนะครับว่าตัวไหนช็อตอยู่นะครับผมก็เจอตัวเสียแล้วนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ ดูอะไรนะครับไม่ต้องดูลายมือมันดำมาก นี่นะครับ C นะครับผมเป็น SMD ช็อตอยู่นะครับ2ตัวนี้ช็อตนะครับไม่รู้ว่าช็อตได้ยังไงนะครับใช้ ฟังก์ชันไดโอดไล่วัดนะครับผม สำหรับเพื่อนช่างเนาะใครที่สนใจ ตั้งย่านวัดไดโอดนะครับไล่วัดเลยนะครับจุดไหนที่ขึ้นเป็น00ให้ต้องสงสัยไว้เลยนะครับผมโดยส่วนมากแล้วนะครับมันเป็นอุปกรณ์สารกึ่งตัวนำเกือบจะทั้งหมดเพราะฉะนั้นใช้ฟังก์ชันไดโอดไล่วัดเลยนะครับมันจะไม่ขึ้น00นะครับตัวไหนที่ขึ้น00มันก็บางตัวอาจจะขึ้น แต่ให้เราสงสัยไว้เลยอาจจะมีปัญหาอยู่อย่างเช่นสมมุติบางตัวนะครับถ้าไปวัด R ที่ค่าต่ำๆค่าความต้านทานต่ำๆมันอาจจะขึ้น00เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องวิเคราะห์ด้วยว่าไอตัวไหนที่ควรจะขึ้นไอตัวไหนที่ไม่ควรจะขึ้นอย่างสมมุติว่าวัด ซีเนอร์ไดโอดหรือว่าวัดไดโอดหรือว่าวัดคาปามันไม่ควรที่จะขึ้น00ได้เพราะฉะนั้นแล้วตัวไหนที่วัดแล้วขึ้น00ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะมีปัญหาซึ่งตัวนี้นะครับ ตอนที่ว่าติดอยู่กับบอร์ดวัดแล้วขึ้น00เลย04ตัวเลย ผมก็สงสัยว่ามีปัญหาก็ถอดออกมาวัดภายนอกก็ช็อตอยู่จริงๆนะครับช็อตอยู่2ตัวนะครับก็ทำการเปลี่ยนนะครับผมนี่ ทำการเปลี่ยนใหม่เข้าไปแล้วนะครับ ขอโทษด้วยนะครับกล้องผมมันอาจจะโฟกัสห่วยแตกไปนิดนึงยังไงก็ ดูไปฟังไปก็คงจะเข้าใจนะครับผมเดี๋ยวมีตังค์เดี๋ยวซื้อกล้องใหม่ นะครับขี้กากมากโอเคหลังจากที่เปลี่ยนอะไหล่แล้วนะครับ เราจะมาเช็คแบบเดิมอีกทีหนึ่งโดยป้อนไฟ5โวลต์เข้าจุด12โวลต์ตัวเมื่อกี้ที่ว่ามีปัญหานะครับตอนแรกจ่ายไปมันกินกระแส1แอมป์เต็มเลยทีนี้ผมจะลองจ่ายไปอีกรอบนะครับนี่เห็นไหม กระแสไม่กินเลย5โวลต์เต็มนะครับนี่ ไม่มีการกินกระแสนะครับนี่เห็นไหมถ้าไม่มีการกินกระแสแบบนี้ไออาการที่ช็อตอยู่ก็แสดงว่าหายแล้วนะครับหลังจากนี้เดี๋ยวปลดตัวนี้ออกเสียบเข้าบอร์ดแล้วลองกินกันเลยนะครับผม ครับหลังจากที่ผมได้ประกอบบอร์ดเข้าไปในบอร์ดเมนบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะทำการทดสอบ on เครื่องนะครับโดยใช้นะครับสาย scope จับที่ output ตรงนี้ปกติจะเป็นจุดต่อหม้อแปลงนะครับ heatsink 2ตัวเนี้ย ผมก็จะยังไม่ต่อหม้อแปลงใช้สาย scope จับสัญญาณไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกล้องอาจจะสลับไปสลับมานะครับพอดีถ่ายคนเดียวนะ ทำการ on ไฟเข้าเครื่องนะครับนี่เห็นไหม มีไฟติดไฟ EGS กระพริบ บอร์ดทำงานนะครับ โดยปกติแบบนี้มันควรที่จะมีสัญญาณออกมาแบบนี้ ตอนนี้ถ้า EGS กระพริบแสดงว่ามันไม่เจอสัญญาณ feedback นะครับผมจะทำการ off ไปก่อนนะครับว่ามันไม่เจอสัญญาณ feedback ก็เพราะว่านะครับมันต้องต่อหม้อแปลงแล้วเอา220 output ของหม้อแปลงมาย้อนเข้าจุดนี้นะครับมันจะทำให้ทำงานเต็มรูปแบบถ้าไม่มี220มาป้อนเข้าจุดนี้มันจะ off ตัวเองลงไปมันจะไม่ปล่อย ลูกคลื่นออกมานะครับ เอาทีนี้มัน off ตัวเองลงไปแล้วเพราะว่าผม ปลดไฟเลี้ยงบอร์ดออกทีนี้จะทำการ ปล่อยไฟเข้าบอร์ดใหม่ทีนี้ผมจะให้ดูสัญญาณที่ออกมาจุดนี้นะครับโอเค ดูที่ scope นะครับผม on ไฟเข้าเครื่องทีนี้ scope ตัวนี้ยังไม่ใช่นี่เห็นไหม สัญญาณนะครับ off ไปแล้วนะครับ off เร็วมากเดี๋ยวรอมัน active ขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ดูสัญญาณนะครับนี่เห็นไหม เมื่อกี้นะครับเป็นสัญญาณจริงที่ใช้งานส่วนตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้มัน off ไปแล้วมันเป็นสัญญาณคลื่นแทรกนะครับผมนี่เห็นไหม ตัวเมื่อกี้นะครับถ้าสัญญาณออกแบบนี้นะครับ เดี๋ยว off ก่อนถ้าสัญญาณออกแบบเมื่อกี้นะครับจุดนี้ที่เป็นสัญญาณรูปคลื่นนะครับเป็น square wave นะครับถ้าออกแบบนั้นก็แสดงว่าพร้อมที่จะต่อหม้อแปลงได้เลยยังไงก็ไม่เสียนะครับต่อหม้อแปลงไปใช้งานได้เลยนะครับ ก็สรุปได้ว่านะครับบอร์ดนี้ก็น่าจะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะสัญญาณออกสมบูรณ์แบบนะครับต่อหม้อแปลงเข้าย้อน feedback มาเข้าเส้นนี้ใช้งานได้ทันทีนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ผมก็คงจะขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเพราะว่าคลิปมันยาวแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ต่อหม้อแปลงให้ดูแต่นะครับงานตัวนี้ผมยังไงก่อนส่งลูกค้าผมก็จะ test ต่อหม้อแปลงเข้าแล้วก็ test load เต็มรูปแบบอีกทีนึงนะครับก่อนที่จะส่งลูกค้านะครับผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูอย่างที่บอกคลิปมันยาวแล้วนะครับผมเพราะว่าผมก็เคยทำมาหลายคลิปแล้วในการซ่อมบอร์ดนะครับซึ่งบอร์ดตัวนี้มีปัญหาระบบจ่ายไฟ บอร์ด EGS เสียด้วยนะครับแต่ MOSFET ไม่ช็อตนะครับก็โชคดีหน่อยนิดนึงนะครับที่บอร์ดตัวนี้ช็อตอย่างเดียวตัวนั้นไม่ช็อตนะครับ เอาเป็นว่าบอร์ดตัวนี้ก็ เสร็จสมบูรณ์นะครับผมก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ